สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับช่อง APP SKYACTIV นะครับวันนี้เราอยู่ในห้องส่งมอบของ ศูนย์มาสด้าเกษตรนวมินทร์นะครับวันนี้อาจจะมีต้นคริสต์มาสมาด้วยนะเพราะว่าเดือนหน้าก็จะเป็นธันวาแล้วนะครับก็จะใกล้คริสต์มาสแล้วใกล้ปีใหม่แล้วด้วยนะครับแล้วก็บรรยากาศก็จะใกล้ลอยกระทงแล้วด้วยวันนี้แอปมีโปรโมชั่นที่บอกเลยว่า ลูกค้าท่านทุกท่านเลยดีกว่าว่ายังไม่เคยได้สัมผัสโปรโมชั่นนี้เลยนะครับพอดีแคมเปญเนี่ยของเราเปลี่ยนแล้วก็โปรโมชั่นสุดคุ้มจริงๆกับนี่เลยเจ้ารถ Mazda 2 รุ่น S นะครับบอกเลยว่าตอนนี้โปรโมชั่นมาใหม่แล้วเริ่มตั้งแต่วันนี้นะครับช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนแล้วนะครับโปรโมชั่นฟังดีๆนะครับ Mazda 2 นะ ให้ส่วนลดนะครับฟรีดาวน์ลูกค้าได้ถึง 25% เลยนะครับบอกเลยว่าจุใจมากๆนะลูกค้าที่เป็นพนักงานบริษัทรับเงินเดือนผ่านธนาคารนะครับต้องฟังทางนี้เลยนะครับเรามีโปรโมชั่นฟรีดาวน์ให้ลูกค้าได้ถึง 25% นะครับพร้อมผ่อนเพียง 8,000 นิดๆนะครับบอกเลยว่าหาที่ไหนไม่ได้แล้วนะครับในช่วงปลายปี 2024 นี้ใครกำลังมองหารถ Mazda รุ่นเริ่มต้นเนอะขนาดกำลังดีขับทางไกลในเมืองได้แบบสบายนะครับใครที่เป็นนักศึกษาหรือที่จบมาใหม่ๆ แล้วก็เพิ่งจะทำงานนะเหมาะมากๆนะครับสำหรับรถ Mazda 2 และโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะครับแล้วก็ใครอยากใช้เงินออกรถน้อยบอกเลยว่าโปรนี้ไม่เคยมีมาก่อนแล้วก็คุ้มจริงๆเลยนะครับ เรามาบอกราคารถ Mazda 2 กันก่อนนะครับโฉมนี้นะลูกค้าจะเป็นโฉมปี 2023-2024 นะครับซึ่งเป็นโฉมใหม่ล่าสุดแล้วนะครับบอกเลยว่าตอนนี้โปรโมชั่นแบบจุใจอย่างที่แจ้งไปเมื่อต้นคลิปนะลูกค้าที่เป็นพนักงานบริษัทรับเงินเดือนผ่านธนาคารนะครับก็สามารถฟรีดาวน์ไปได้เลยถึง 25% คุ้มมากๆนะลูกค้าสุดๆเลยนะครับแล้วก็ราคารถนะครับราคาเต็มนะครับเขาอยู่ที่ 680,000 บาทนะครับซึ่งรถ Mazda 2 รุ่น S เนี่ยเป็นรุ่นที่ยอดนิยมมากสามารถเลือกนะครับเป็นรุ่น 4 ประตูซีดานและรุ่น 5 ประตูแบบแฮชแบ็กนะครับซึ่งบอกเลยแล้วแต่ลูกค้าเลยนะครับชอบแบบไหนสายแต่งสายซิ่งเอา 5 ประตูไปนะครับหรือสายเป็นครอบครัวซีดานผู้ใหญ่หน่อยก็เลือกเป็นแบบรุ่นซีดานไปนะครับบอกเลยดีไซน์แบบสวยงามมากๆนะครับสีที่เห็นอยู่นะเป็นสี Airstream Blue ซึ่งเป็นสีเปิดตัวของ Mazda รุ่นนี้เลยนะครับผมแล้วก็เป็นสีที่ไม่ต้องเพิ่มเงินด้วยนะอีกอย่างหนึ่งลูกค้าจะได้ออปชั่นอะไรไปบ้างล่ะนี่มีในส่วนของระบบความปลอดภัยให้นะมีกล้องตรวจจับรถนะครับสามารถเบรกได้แบบอัตโนมัติด้วยนะครับผมแถมมีเซ็นเซอร์นะครับ หลัง 4 จุดนะครับมีกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับบวกกับดีไซน์ด้านหน้าเป็นแบบรุ่นใหม่แล้วนะครับซึ่งนี่เลยอย่างที่รู้กันดีนะรุ่น S ตัวใหม่นะครับของ Mazda 2 เนาะจะเป็น กระจังหน้าที่เป็น Signature Wing แบบ Gloss Black หรือเป็นสีดำเงานั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมีขีดสีเหลืองแบบนี้นะครับมาเป็นสัญลักษณ์ให้เลยนะครับผมไฟหน้าเป็น LED projector สามารถเปิดปิดไฟหน้าได้แบบอัตโนมัติเลยนะครับผม ซุ้มล้อด้านข้างบ้างนะครับ บอกเลยด้านข้าง Mazda 2 มีความสวยงามเรียบหรูเหมือนลูกค้าได้ขับศิลปะบนท้องถนนนะครับผมล้อเข้ามาให้เป็นล้อ 15 นิ้วแบบรมดำแบบนี้เลยนะครับซึ่งแตกต่างกับรุ่นเริ่มต้นที่เป็นรุ่น C นะ อันนั้นเขาจะเป็นล้อกระทะใช่ไหมแต่ว่าถ้าเป็นรุ่น S นะลูกค้าเนี่ยตัดสินใจง่ายเลยนะครับที่จะมาซื้อรุ่น S เพราะว่าอะไรเขาได้ล้อแม็กแบบนี้เลยนะครับสวยงามกันไปเลย ดีไซน์ด้านข้างตรงล้อไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับยังมีนี่เลยระบบความปลอดภัยที่ลูกค้าจะได้ไปสำหรับรุ่น S นะรุ่น C ไม่มีให้นะครับรุ่น S มีมาให้ก็คือระบบ Blind Spot นะครับก็คือมีระบบแจ้งเตือน จุดมุมอับสายตาขณะลูกค้าเปลี่ยนเลนนะครับมีให้ แจ้งเตือนทั้งกระจกซ้ายและกระจกขวาให้เลยนะครับอีกอย่างหนึ่งก็จะมีนี่เลยกุญแจเป็นระบบ Keyless Entry นะลูกค้ากดปุ่มตรงนี้นะสามารถเปิดปิดล็อกรถเข้าไปได้เลยนะครับสบายมากโดยที่ไม่ต้องใช้กุญแจเลยครับ แอบเปิดดีไซน์แผงประตูภายในให้ลูกค้าได้ดูนะครับซึ่ง Mazda เนี่ยออกแบบมาอย่างพิถีพิถันแล้วก็งานปานีตมากๆนะครับขออนุญาตเอากล้องไปให้ดูใกล้ๆเลยนะ หนังวัสดุด้านข้างประตูเนี่ยทำจากหนังแท้นะกับพลาสติกขึ้นรูปที่เป็นแบบนุ่มนะไม่ใช่เป็นแบบแข็งนะครับที่วางเท้าแขนนะครับเวลาขับรถไปนะวางเท้าแขนได้แบบสบายนะครับแล้วก็ไม่เจ็บนี่กดให้ดูเลยนะครับมีความนุ่มแล้วก็ งานทำออกมาได้ดีนะแล้วก็กระจกก็จะเป็นแบบออโต้ด้านฝั่งคนขับนะครับผมมีที่ปรับ กระจกซ้ายขวาอยู่ตรงนี้เนาะสามารถเป็นโยกเป็นจอยสติ๊กได้เลยนะครับ พอเปิดประตูเข้ามาแล้วเนี่ยดีไซน์ด้านในนะลูกค้ารุ่น S เบาะเป็นแบบหนังนะครับสลับกับผ้านะครับเดิน stitching ที่เป็นสีขาวแบบนี้เลยนะครับซึ่งเบาะบอกเลยว่ามีความนุ่มนะขับรถทางไกลทำให้เราไม่เมื่อยแล้วก็โอบกระชับดีมากๆนะครับอีกหนึ่ง option เลยที่รุ่น S มีมาให้นะครับก็จะมีเจ้านี่เลยครับ Memory Seat เนาะสามารถเป็นปรับเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ Memory ได้ถึง 2 ตำแหน่งเลยนะครับนี่มีตรงนี้เลยเพราะฉะนั้นลูกค้าขับกับแฟนหรือใครก็ตามเนาะสามารถ Memory ได้ถึง 2 ตำแหน่งกันไปเลยนะครับ แอปพามาดูอารมณ์ดีไซน์พวงมาลัยของ Mazda 2 นะมีความเรียบหรูเรียบง่ายนะครับแล้วก็ผสมกับความสปอร์ตนิดๆนะครับเป็นพวงมาลัย 3 ก้านนะแถมมีเลย Paddle Shift ให้อยู่ด้านหลัง นี่ลูกค้าสามารถเปลี่ยนเกียร์ได้นะที่พวงมาลัยได้เลยนะครับผมใครที่เป็นสายซิ่งนะไม่ต้องกังวลเลยนะครับแล้วก็มีระบบ Cruise Control ให้นะครับ Multi Function นะครับสามารถเปิดปิดเพิ่มเสียงลดเสียงได้เนาะตรงที่พวงมาลัยด้านซ้ายเลยนะครับ มาดู ดีไซน์ภายในคอนโซลตรงกลางกันบ้างนะครับ ลูกค้าเห็นไหมว่าสิ่งที่แตกต่างรุ่นใหม่ปี 2024 เนี่ยจะมีคอนโซลที่เป็นพลาสติกที่เป็นสีเดียวกับตัวรถเนาะอย่างคันนี้เป็น Airstream Blue ใช่ไหมครับ ก็จะมีพลาสติกที่สวยงามออกดูทรงสปอร์ตเลยนะครับ จะเป็นสีฟ้าสีเดียวกับตัวรถเลยครับ บวกกับช่องแอร์เห็นไหมจะมีกลมๆเนาะที่จะเป็นลายสีขาวนิดๆนะครับออกมาเนาะหน้าจอขนาด 7 นิ้วสัมผัสได้นะ แล้วก็สามารถต่อ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายได้เลยนะครับ เรามาดูถัดตำแหน่งข้างล่างนิดนึงนะครับ ในตำแหน่งของ Air Air ก็จะเป็นแบบออโต้เนาะสามารถปรับแอร์ตรงนี้เลยนะครับ สามารถปรับทิศทางแอร์ได้ทั้งหมดที่ด้านขวานะครับผม แล้วก็ไฮไลท์สำคัญของรุ่น S นะครับ มี Wireless Charger ให้นะครับ ที่อยู่ตรงตำแหน่งเกียร์เลยนะครับผม เกียร์ก็เป็นแบบ ออโต้นะครับ แล้วก็สามารถปรับ เป็นโหมดสปอร์ตและ normal ได้เลยนะครับ อีกหนึ่งอย่างนะครับที่ขาดไม่ได้ที่เป็นเสน่ห์ของ Mazda เลยก็คือ ปุ่ม Center Commander นะครับ ลูกค้าสามารถปรับนะครับฟังก์ชันต่างๆ ที่หน้าจอใช้ปุ่ม Commander Center ก็ได้ หรือจะใช้นิ้วสัมผัสก็ได้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ ฟังก์ชัน shortcut ต่างๆนะครับ ปุ่มนะครับคีย์ลัดก็จะอยู่ตรงปุ่ม Commander Center ง่ายต่อการใช้งานเลยครับผม มุมมองด้านหลังกันบ้างนะครับ ลูกค้าก็ส่วนมากรู้กันอยู่ดีนะครับว่า Mazda 2 ดีไซน์เนี่ยคลาสสิกนะครับแล้วก็คนขับเยอะมากๆในท้องถนนนะครับผมนี่เลยมีแบบโลโก้มาให้นะครับ Skyactiv G เขาเป็นเครื่องยนต์ 1.3 นะครับเบนซินเนาะแล้วก็มีเซ็นเซอร์มาให้นะครับ 4 จุดนี่เลย 1 2 3 4 อยู่ตรงนี้เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับเซ็นเซอร์นะครับแล้วก็มีกล้องถอยหลังให้เวลาเราใส่เกียร์ถอยหลังนะกล้องก็จะไปปรากฏอยู่ที่ตรงหน้าจอของเราเลยนะครับผมมากับพร้อมระบบความปลอดภัยที่รุ่นเริ่มต้นไม่มีอีกหนึ่งระบบนะมีระบบ Rear Cross Traffic Alert ด้วยแจ้งเตือนนะครับเมื่อรถถอยหลังนะแล้วมีรถมาด้านข้างเนี่ยเขาจะแจ้งเตือนที่กระจกคล้ายๆแบบระบบ Blind Spot เลยนะครับ อย่าลืมนะครับลูกค้าชมรีวิว Mazda 2 รุ่น S เนี่ยถ้าไม่จุใจนะครับก็สามารถเข้ามาหาแอปได้นะที่เกษตร Mazda เกษตรนวมินทร์นะครับยินดีให้บริการแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมีรถทดลองขับที่เป็นรุ่น S แบบตรงๆเลยและเป็นรุ่น 4 ประตูด้วยนะครับลูกค้าที่ดูแล้วแบบเฮ้ยอยากจะมาลองขับเนอะอยากจะมา test นะครับก็สามารถติดต่อแอปได้เลยนะครับเรามาย้ำโปรโมชั่นกันอีกทีหนึ่งนะลูกค้าคลิปนี้บอกเลยว่าต้องขยี้โปรโมชั่นให้ลูกค้าได้ฟังแล้วก็ได้เห็นเลยนะครับผมโปรโมชั่น Mazda 2 รุ่น S ของเรานะลูกค้าที่เป็นพนักงานบริษัทรับเงินเดือนผ่านธนาคารนะสามารถฟรีดาวน์ได้ถึง 25% เลยนะครับพร้อมผ่อนเพียง 8,000 บาทนิดๆเองเท่ากับลูกค้าแทบไม่ต้องใช้เงินอะไรเลยนะครับออกรถแล้วอีกอย่างฟรีดาวน์ไปได้ถึง 25%คุ้มมากๆโปรนี้แอปไม่เคยทำเลยนะครับมาทำในช่วงปลายปีเนี่ยเพื่อต้อนรับลูกค้านะครับที่จะเอารถเนี่ยออกไปขับต่างจังหวัดนะครับออกไปเยี่ยมญาติออกไปกลับไปหาพ่อแม่ถึงต่างจังหวัดนะครับมารับรถไปเลยถ้าเกิดอยากไม่ใช้เงินแล้วก็อยากใช้เงินออกรถน้อยมากๆนะครับก็อย่าลืมนะติดต่อเซลล์แอปได้เลยนะครับที่ 0813727087 add ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ แล้วก็มีเว็บไซต์ด้วยนะครับ ลูกค้าเข้าไปเยี่ยมชมได้ www.mazda เกษตรนวมินทร์ขายรถยนต์ออนไลน์ .com นะครับ แล้วก็ฝากติดตามช่อง APP SKYACTIV ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่นะในโอกาสหน้าลูกค้า อย่าลืมนะ โทรมาหา Mazda 2 ฟรีดาวน์คุ้มมากๆ 25%นะครับ แล้วพบกันใหม่กับเซลแอปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ